ได้ตั๋วมาแล้ว ตั๋วผู้ใหญ่สองใบ แล้วก็เด็กสองใบ ตั๋วแถมม้าหมุนให้ด้วย
ปลามีหนวดปลาดุกหรือเปล่า ฮัลโหล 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 ปลามีหนวด
เดี๋ยวจะไป test
Skin test
เฉพาะชั้นนี้คือผิวล้วนๆแล้วก็บำรุงผิวและหนังผม
ผิวล้วนๆบำรุงผิว ด้วยด้วย
ไม่คิดว่ามันจะละเอียดยิบขนาดนี้นะ
ใช่ใช่
วันนี้ก็คือเป็นวันที่พ่อจะต้องผ่าตัดแล้ว
เดี๋ยวเราจะส่งพ่อเข้าห้องผ่าตัดแล้วเนาะ
โอเค กลับมาพ่อจะรอเลย
<laughs> จำหน้าไม่ได้วะ
น่าจะจำไม่ได้เลย น่าจะจำไม่ได้เลย
จำหน้าไม่ได้ มาแล้ว
มาแล้ว
อืม เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ พอออกมาจากห้องผ่าตัดเขาก็ให้นอน
เขาก็จะให้พักฟื้นนิดหนึ่งแล้วก็จะให้ลุก แล้วก็นั่งคุยพยายามนั่งคุยก็ถามคุยรู้เรื่องไหมเดินกลับได้ไหมก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
เมื่อกี้พอตอนพ่อฟื้นน่ะพี่แหม่มที่มาจากทาง
อืม
K Happiness แกเป็นพยาบาลวิชาชีพ
อืม
แกก็พยายามจะสอบถามอาการคุย
อืม
แล้วก็ดูแบบมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดมากเลยนะ
ใช่
ที่มินไปนั่งเฝ้าอ่ะ มีปิด
ใช
มี่อบอะไรลดบวมอะไรให้ด้วย
ใช่แล้วก็แกก็ซื้อดอกไม้มาให้เราด้วย
น่ารักมากเลยไปซื้อยาให้ด้วย
ทำ decoration ซื้อยาให้ด้วย ตอนเดินนะยังหา ตอนนี้ยังหาตอนกิน
เกิดอะไรขึ้นคะ
คือกินให้ได้ปากข้างบนนันชาอยู่นะครับลูกอ่างให้ได้ช้อนมันซูดให้ได้
อยู่ แล้วทำไงพ่อหย่อนอาหารใส่ปากเอา
หย่อนเข้าตรงกลางๆลิ้นแล้วก็กลืนเอาตรงนั้น
รามสงสารพ่อไหม
มากินเนี่ยอ้าว เหรอ
<laughs> ก็คือเดี๋ยวอาการบวมหรืออาการชาเนี่ย
แล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตามนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าพยายามให้ออกไปเดินเย็นๆใช่เอาโคตรเย็นในในตัวอะไรอย่างเงี้ย
อากาศเย็นจะทำให้กล้ามเนื้อหดตัว อืม เนี่ยเขามีที่ประคบมาให้ด้วย นี่อ่ะของที่ของที่
อ๋ออ๋อสายตาเงี้ยเหรอ
โนโนเขาบอกให้เอาอันเนี้ยประคบแก้ม
อ๋อเหรอ
ตรงที่ไปดูดไขมัน เพราะมันจะมีรอยช้ำ ใช่แตะเบาๆ ค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะ
เชื่อไหม
เออไม่รู้สึก
ให้รู้สึก อืมตอนเนี้ยอยากให้ออกคนหายมากเพราะว่าอยากกินอะไรเยอะแยะมากเลย
อืม ไม่เป็นไรพ่อใจร่มๆ พรุ่งนี้พอมันดีขึ้น เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินกันต่อนะคะ
โอเค
แต่พ่อต้องประคับประคองแก้มและปากก่อน อย่าหัวเราะแรงมาก อย่าแบบอะไรแรงมาก เพราะมันเพิ่งผ่านการแบบ
อย่าอ้าออกกล้องอย่ากินอะไรข้อใหญ่ๆ
เอออย่าใช่โอเค พรุ่งนี้เจอกัน
พ่อจะรอแล้วพ่อจะรอแล้ว
สวัสดีครับ สายฟ้ารีวิวกลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นไก่ทอดซอส
วันนี้กินอะไรครับ
garlic ไม่ใช่ซอส มันคือผงเหมือนเหมือนเลยโรยมัน Potato Corner
อ่า อันนี้คืออามินเดินไปซื้อมาให้ มันเป็นร้านที่แบบ
ใช่
ที่ร้าน
เรียกได้ว่าเดินตามกลิ่นไปอะนะคะ
นั่นแหละ
อยู่ไม่ไกล
บีเอชซี
บี เอชซี
ไม่ใกล้
Chicken
Chicken
เอ้ยเขาเรียกไม่ใกล้ไม่ไกลที่พัก ตัวไก่อร่อยเนาะใช่ปะ
อืม
อร่อยครับ แต่ส่วนตัวผมชอบนี้มากกว่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เป็น best seller ของเขา ถ้าคนชอบแซ่บๆอะ
ใช่ มันเอาจริงๆมันมันเหมือนจะเผ็ดนะแต่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่สำหรับผมผมผมรู้สึกว่ามันหวานหวาน
อืม
แล้วเหมือนจะมีเผ็ดแค่นิดเดียวนิดเดียวตรงปลาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายหน้าร้านให้ดู แต่เขามีเมนูอื่นอีกเยอะมากมาย และคนนั่งเต็มร้านเลยเมื่อกี้ที่แม่เดินไป แต่ว่า
รวมๆถือว่าอร่อย
เออไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายหน้าร้านให้ดู เผื่อใครพักแถวกังนัมสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลโกลวี่พ่อกำลังไปอบเพื่อลดอาการบวมตรงหน้า หมอก็จะมาดูแผลตรงตา ตรงแก้ม แล้วก็ตรงเหนียงที่ดูดไขมันเนาะ เพื่อที่จะดูว่าอาการเป็นยังไง แต่เมื่อคืนพ่อแอบตื่นเต้นตอนที่กินข้าวอยู่กับสายฟ้า
แล้วมันก็อ้าปากแบบ งับไก่เลือดพ่อไหลมาแบบจากตรงคางถึงตรงคอแล้วคอก็เลยทั้งคอเหมือนโดนแวมไพร์กัด
อืม แล้วสายฟ้าก็ตกใจ ทุกคนก็รีบมาดูสรุปพอถามพี่พยาบาลที่ดูแลเขาบอกมันเข้าใจได้มันเป็นอาการปกติ เพราะว่าเมื่อดูดไขมันเนี่ยคุณหมอจะฉีดน้ำเกลือเข้าไปเพื่อทะลวงทะลวงทะลวง แล้วก็ดูดไขมันออกมา มันฟังดูเหมือนน่ากลัวแต่จริงๆไม่น่ากลัวหรอกมันก็เป็น process ปกติของเขานี่แหละ แล้วคนนี้เป็นอะไรอ่ะ เด็กเอสกิโมคนนี้เป็นอะไรอ่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพ่อกันอะไรนะคะน้องราม
ตึกสูงมาก
ไหนสูงแค่ไหน ว้าว
แล้วดูตึกนั้นก็สูง
เฮ้ยตึกนั้นก็สูงกลมๆใช่ไหม
ใช่
สวยมากเลย ดูสิตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ลอตเต้เวิลด์ครับเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มากของเกาหลี ก็คือเดี๋ยวเราจะไปอควาเรียมกันก่อน ถ้าเรามีเวลาเราก็จะเดินช้อปปิ้งนิดหน่อย แล้วก็อาจจะไปเดินเข้าสวนสนุกด้วยก็ได้นะ ก็เดี๋ยวมาดูโปรแกรมกัน เอาละตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้ว เป็นตั๋วผู้ใหญ่สองใบ แล้วก็เด็กสองใบ แต่ว่าเขามีตั๋วแถมม้าหมุนให้ด้วย
ได้ขึ้นมาหมุนที่ชั้นหนึ่ง
ได้ขึ้นม้าหมุนที่ชั้นหนึ่งสี่คนประมาณสองพันสี่
ใช่ แปดหมื่นสี่พันวอนค่ะ
เอาจริงอควาเรียมเราแพงกว่านะ
ใช่ แต่ก็ต้องดู sizing แล้วก็ดูการจัดการเขาว่ายังไง
ก็เดี๋ยวมาดูว่า sizing เขาเป็นยังไง ที่เห็นสภาพพ่ออย่างเงี้ยคือพ่อเพิ่งไปล้างแผลมา แล้วก็เปลี่ยนผ้าพันแผลมาใหม่ อีกสองวันก็ไปตัดใหม่ได้แล้วด้วย ก็ตอนนี้ก็คือเดินเที่ยวได้เลยเท่าไหร่
จริงๆมันยุบไปเยอะมากนะคะ จากเมื่อคืนอะตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
ใช่ ก็คือทำหน้าแค่วันเดียวที่เหลือก็คือไปเที่ยวแล้วก็รอตัดไหมแค่นั้นเอง
ใช่ไปเด็กๆไปดูอควาเรียมกัน
ป่ะ ปลาอะไรมีหนวด
ปลามีหนวดปลาดุกหรือเปล่า
นี่เหมือนสเตอร์เจียนเลย
คืออะไรคะ
ไข่ปลาคาเวียร์
ใช่เหรอ ดูดิรามรามมาหารามแล้ว
ปลาสเตอร์เจียนเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลปามีหนวด
ฮัลโหล อ่ะ
อุ้ยมันเอาจมูกมันเลยน้ำมาด้วยอ่ะ
เนี่ยแล้ว
เรามันกระโดดขึ้นมางับหน้าพอ
เออใช่
ไหลไฟฟ้า electric eel
ปลาไหลไฟฟ้า มาดูปลาไหลไฟฟ้า
ว้าว
นี่ electric eel
แล้วตรงไหนมันมีไฟอ่ะ ไม่ไม่เห็นไฟเลยอ่ะ
เอาพี่ไฟฟ้าอยู่ไหนเอาพี่ไฟฟ้าดู
เออไปดูที่ไหนบ้างเนี่ย
ตื่นเต้น
อืม
มีความตื่นเต้น มาดูแล้วราม
นี่ไง ตัวที่รามชอบสุดเลยใช่ไหมตัวเนี้ย
ว้า
ชอบพี่รันยา
วอุ้ยตายดูรามทำไมหน้ามันน่ากลัวจังเลยอะ Red Billed Piranha
โอ้นี่ไงลูกไม่ใช่ก้อนหินนะนี่รามนี่ปลามันเหมือนก้อนหินเลยเนี่ย
ล้างมือนี้ไงอยาก
ปลาครับ
นี่แม่ข้างบน
ล้างมือไหม
ไม่
นั่นนี่
เรือฟ้า
เนี่ยปลา
ปลาปลาเรือฟ้าปลา
นี่คือปลา
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้ ต่อไปเราจะเข้าป่าดิบชื้นริมแม่น้ำโอเคไหมคะทุกคนอ่ะไป นี่เราเพิ่งเดินมาไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย อีกตั้งเยอะแน่ อันนี้เป็น California sea lion นี่ อันนี้เป็นลูกเขา โอเค เด็กๆทำอะไรครับอาสายฟ้าทำอะไร
เอาถุงกับไอ้
เอาถุงให้ตัก
ครับแล้วเขาชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะ
แล้วก็ชั่งหนักเหรอ
อ่า โอเค
ถุงอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะให้เด็กๆได้ซื้อขนม
อ่าวัน
วันแต่ รามรามดูอุ๋งอุ๋งที่
อ๋อ อันนี้คือลูกกับแม่เขาใช่ไหมคะ
ใช่ มาดูตัวนี้
ดูว่ายน้ำอ๋อว่ายลอยคออ๋อต๊ะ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 น่ารักจัง
อุ๋งอุ๋งนี่ที่รักษาอนุบาลเพนกวิน
นี่คืออะไร This is a nursery.
ใช่ นี่แล้วนี่คือไข่เพนกวิน
โอ้ยดูสิเขามีห้องไปห้องแลบเล็กๆให้เราดูว่าแบบเวลาฟักไข่
นี่แล้วดูดิ ดูนี่ดิ ดูเขาเลี้ยงลูกเพนกวินนี่
อันนี้เราอยู่โซน beluga whale ที่เขายังไม่ปล่อยออกมา แต่มันหน้าตาแบบนี้ อุ๊ยปลาฉลาม ลามโจ
จะไปดูไหน
แตมมี่คอยแตมมี่ลูก อ่ะ
อ่าสแตมป์
อ่ะ down
โอเค
นี่ไง โอ้โห ไปธรรมดาลูกไม่จำ โอ้โห โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเอ้ยยืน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 
รามระวังมันจะสวบรามนะ
ลามลามลาม
จะสวบหัวรามไหม
ฟาดหางฟาดหาง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลาม kiss kiss ฮัลโหล
ฮัลโหลเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรกันเฮ้ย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 เอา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 เออ
อุ้ยอุ้ยมันแกล้ง อุ้ย เล่นเหรอเล่นเหรอ
เจอกันเหรอเจอกันเหรอ
เออ
ยิงฉุ
เออ
เอา
บนั่นน่ะยิงฉุบกันมา
เอาไง
บวกไหมล่ะ
บวกไหมบวกไหมไปแล้วว้า
ไปละ bye bye เพนกวินกันลาม look at this โอ้
ฟ้ามีทักษะในการเรียกเพนกวินนะเนี่ยไม่แต่ฟ้าเรียกแบบว่าเรียกมาเป็นฝูงเลยอ่ะ
ฮัลโหล
นกอะไรบินไม่ได้
เพนกวิน
มาค่ะ
นี่ นี่เนื้อนึ่งเกาหลี
ขอถ่ายอาหารให้ดูนะคะว่า
นี่คือเนื้อนึ่ง
คุณกิติสั่งเนื้อนึ่ง
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งเป็นก๋วยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวจะมาลวกในหม้อนี้ใช่ไหมคะ
เป็นฮอตพอตก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็คือสำหรับสองท่าน
เนื้อมันแบบ
และนี่ของน้องราม
ราม อืม
เป็นไงพ่ออร่อยไหม
อืม
อร่อยเนื้อนุ่มมาก
พ่อคะพ่อช่วยเคี้ยวเบาๆค่ะ
อืม เนื้อนุ่ม อื
โอ้ยพ่ออย่าอ้าปากเล็กเล็กๆอย่าอ้า
ม
ใส่ฟ้าหน่อย
อร่อยมากเลยนะ
Organic bean
พ่อจะเอาออร์แกนิกไอศครีมลาเต้ได้แม่
organic ครับ โอเค
แม่ก็กินแบบนี้สิแม่ก็ได้กินทั้งคู่
ช็อกโกแลต กินไอติมช็อกโกแลตนั้น
นี่แหละ
พี่แต่ฟ้าจะเอาอะไร
เอาอันนี้
เอาอันนี้นะ
แล้วก็เอาอันเดียวกับพี่ไฟฟ้า
อ่าแล้วแต่ เอานี้ใช่ไหมโอเค อ่า แล้วก็เอาไอศครีมลาเต้ให้อามินนะ
อ่าให้อาสั่งไป
โอเค พี่แต่ฟ้าลุย
ไปฟ้าไปสั่งฟ้าไปสั่งครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
ลอตเต้เวิลด์ลอตเต้เวิลด์
ลอตเต้เวิลด์
อยู่ที่ลอตเต้เวิลด์ครับ
เราไปดูอะไรกันมาครับ
ลอตเต้เวิลด์
ไหนบอกคนดูสิ
อควาเรียม
มีอะไรบ้างอะคะอควาเรียม
บลูเกอร์เวล แล้วก็มีซีลแล้วมี otter ด้วยครับแล้วก็มีเพนกวิน
ดัง
แล้วตอนนี้กำลังจะลงกลับโรงแรมนะครับ
เดี๋ยวเรากลับที่พักกันก่อนนะคะ พาพ่อไปพักผ่อนกัน
ใช่
หลังจากที่เราไป
พ่อตาบวมก่ำเป็นซอมบี้
ลอตเต้ ลอตเต้อควาเรียมกันมา
จะว่าไปแล้วหนังซอมบี้เกาหลีมีหลายอันมากเลยนะตอนนี้พ่อหน้าตาเหมือนซอมบี้หนึ่งในนั้น
ไปเรากลับไปพักที่ที่พักกันก่อนเดี๋ยวเย็นนี้จะไปกินอะไรเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู
ก็คงกินแค่แบบนั้นแหละมั้ง
ใช่เว้ย นี่นี่คือร้านที่สายฟ้ากินเมื่อคืนนะครับ ไก่ชื่ออะไรนะ บี เอช ซี Chicken เนี่ยเมนูข้างหน้าร้านเขาเลยถ่ายให้ดู Delivery มีมา drop ตลอดเลยอ่ะ
คือเมื่อวานก่อนอะผมมากินกับอามินไปแล้วร้านนี้คราวก่อนผมสั่งซุปอันนี้มามันเป็นเหมือนซุปเป็นกิมจิหน่อยๆแต่มันไม่เผ็ดขนาดนั้นแล้วก็แบบเนื้อมันนุ่มมาก
ใช่รสชาตินัวๆ เนี่ยอันนี้นุ่มมาก
เนื้อมันแบบนุ่มสุด
อืม
ดี แล้วไม่เผ็ดจนเกินไปเนาะ
ๆอันนี้ที่พ่อสั่งมาเป็นไก่ฉีก
ซุปไก่ฉีก
ซุปไก่ฉีกสำหรับผู้ป่วยใน แล้วคนนี้รีวิวหน่อยครับ วันนี้กินอะไรครับ
ไก่
กินอะไรครับ
ไข่ตุ๋น
ตุ๋นทุกวันครับ
ไข่ตุ๋นทุกวัน กินทุกวันเลย
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นและเนื้อย่างครับ เราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คราวนี้พี่เกลือจะไป
เดี๋ยวจะไป testing เฉพาะชั้นนี้คือผิวล้วนๆแล้วก็บำรุงผิวและหนังผมหนังศีรษะ
skin test ผิวล้วนๆบำรุงผิว ด้วยด้วย อ่าใช่หนังศีรษะด้วย
เป็นงานแบบว่า โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะละเอียดยิบขนาดนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
สเต็มนี่คือมีบำรุงจากข้างในด้วยค่ะทำให้ผิวเราอะมันดีจริงๆจากข้างในเลย
เอ่อ
คือเขามี product เป็นของเขาเอง และแชมพูแต่ละอันมันจะเหมาะกับหนังศีรษะ
อืม ไม่เหมือนกัน
คนละแบบไม่เหมือนไอ้นี่ hair loss relief oily
Oily, dry, and sensitive.
dry sensitive
อื
อ่าหนังศีรษะมันหนังศีรษะแห้ง
ม ในศีรษะแห้งในศีรษะแพ้ง่าย
เหมาะกับทุกสภาพหนังศีรษะ พี่เมย์ confirm ว่าแชมพูใช้ดี
That one is for the scalp massage.
อ๋อ
อ๋อ
เครื่องนวดหัวก็มีนะเบ ถ้ากิติไม่ปลูกผมมากิติจะได้ใช้ห้องนี้ด้วยนะแต่กิติปลูกผม
And inside the candle, we have different lights.
คือมันช่วยกระตุ้นหนังศีรษะให้ผมมันโตแล้วก็งอก
ว้าว โอ
โช
้
shoulder massage นวดเบบลองให้เอาแขนให้เขานวดสิ โอ้
อ๋อ
สบาย
เป็นเครื่องนวด มันจะเหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ
อืม
เชิญ
อือฮึ
อ่าฮะ
Scalp Tonic เป็นโทนิกที่เอาไว้บำรุงหนังศีรษะ
โอ้ ภาษาก็จะแบบพ่นเป็นละออง
Tomorrow พี่เมย์จองแล้ว tomorrow
เออ
ว่ารอบที่แล้วที่มาเขายังไม่มี
อ๋อ
อืม
เต็มไปด้วยอุปกรณ์ นี่แค่เฉพาะเรื่องสระผมนะ
gadget แน่นมากแกพอเขาวิเคราะห์ผิวเราแล้วเขาทำ skincare เฉพาะของเราให้ด้วย ว่าแบบเราเหมาะกับแบบ
ผิวแบบไหน
ครีมแบบไหนหรือว่า
ใช่
like oil serum and cream
Yeah, serum and cream and toner.
toner ด้วย
โอ
คือ
้
handmade ปรุงทีละขวดและเฉพาะของแต่ละคนว่าเหมาะแต่ละผิว
ปรุงเลยทีละขวด โอ้โห
สุดยอดอ่ะ เออ นี่เจ๋งมากเลยอ่ะ คือพี่เมย์บอกว่าที่นี่มีแต่แบบแบบอาจารย์ที่แบบเก่งๆ
แต่ระดับอาจารย์ ใช่
ในแต่ละด้านมารวมกัน
เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆก็คือแกก็จะคิดเอง
อืม อืมเจ๋งมากเลย
ยอด
ยิ่งรู้จะยิ่งแบบจะยิ่งรักค่ะที่เนี่ยแล้วคือจริงใจมาก
อ่ะ เออ
Some clients may have
ลูกค้ามาใช้บริการเข้าฝั่งนี้สำหรับการมาฉีดโบท็อกซ์หรือ Rejuran and all that อะไรที่ต้องใช้ฉีดหน้าก็คือลูกค้าทางนี้
สวัสดีสตางค์
แต่พนักงานอะทางอีกฝั่งหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้แบบความสะอาดอะไรอย่างนี้ด้วย
ๆความสะอาดใช่
นี่ อันนี้คือห้องแบบ
And then this side is our spa room.
Sometimes that they want to relax after the
หลังจากทำหน้าทำอะไรเสร็จ สามารถมานวดได้ตรงนี้ อืม
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ water spa นอนลงไป
เรานอน ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำก็จะ
น้ำฉีด
เป็นนวดเราใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ดีมาก
So that you will find.
ก็คือน้ำอ่ะจะพุ่งออกมาจากแบบตรงที่เป็นรูๆที่มีไฟไฟแล้วก็จะแบบเหมือนนวดด้วยน้ำ
เหมือนนวดด้วยนะ
เครื่องนี้ล้ำมาก เครื่องนี้ล้ำมาก พี่เมย์ confirm ว่าดี
คือแม่ก็จะได้ตรวจไปด้วยเลย แต่แม่ต้องลบเครื่องสำอางออกก่อน
ตรวจแล้วจะช็อกไหม
นั่นน่ะสิ อันนี้มันจะปีนออกแล้วเนี่ย
ปลาหมึกหนีปลาหมึกหนี
เราต้องแบบพายมาดูเพื่อความชัวร์ว่ามันจะไม่แบบยังมันยังไม่ได้มันไม่ได้แล้ว
พี่สายฟ้าต้องระวังนะ
แลบลิ้นยาวมากอ่ะ
โอ้ยจะดิ้นแรงหนาเลย
เขาบอกว่าให้ใส่นี้นิดนึง อ๋อมันก็คือพริกก็แหละ เอาตรงนะคิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดมากเลย อืม
ไงคะ
อืมแบบนี้โอเคมาก
นี้ใช่ไหมดีอยู่เนาะ
อันนี้
ฝากติดตามวอกวักด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ กดจับนะคะด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไป